ท่านผู้ชมครับวันนี้ เทศบาลตำบลบางเสาธงได้นำสภาองค์กรชุมชนตำบลบางเสาธงนะครับประมาณ60ท่านมาให้กำลังใจคนบ้านบ่อมะกรูด มาให้กำลังใจว่าขอให้ทำงานต่อไปขอให้มีกำลังใจเพื่อที่จะทำวาระแห่งชาติให้สำเร็จในทุกๆด้านแล้วก็ในสิ่งที่ทำขอให้สำเร็จหมดแล้วก็จะได้เป็นที่ศึกษาดูงานมีองค์ประกอบมีองค์ความรู้ให้กับสภาองค์กรชุมชนทั้งประเทศเลยนะครับแล้วก็วันนี้โดยการนำของหัวหน้าพิยาการรุ่งสว่างนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงานปลัดเทศบาลตำบลบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการได้เป็นผู้นำ คณะมานะครับเมื่อมาแล้ววันนี้มาคุยเรื่องสภาองค์กรชุมชนตำบลมาคุยเรื่องอสมมาคุยเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับยุติธรรมชุมชนแล้วก็ทุกองค์กร 127 องค์กรในตำบลบ้านของเข้าไปสู่แผนการทำงานร่วมกันกับตำบลบางเสาธง อยากจะให้ทางหัวหน้าพิยาการรุ่งสว่างครับแสดงความรู้สึกหน่อยครับว่าวันนี้มาบ้านบ่อมะกรูดท่านมีความรู้สึกยังไงเห็นอะไรนะครับแล้วก็ท่านคิดว่าจะทำอะไรต่อไปครับท่านครับ
ขอบคุณค่ะท่าน ที่นี่นะคะเพิ่ง ที่จริงก็เป็นบ้านเกิดของดิฉันด้วยนะคะ ทีนี้ก็ที่ทราบเมื่อก่อนนี้ที่มีเรื่องเกี่ยวกับ ยาเสพติดที่นี่นะคะ ก็พอทราบบ้าง แต่ว่าไม่ทราบลึกขนาดนี้นะคะ ก็สามีเคยพูดชื่อท่านบ่อยๆว่า เขาจัดการเองเขาจัดการเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่เข้าใจว่า ยังมีคนแบบขนาดนี้เหรอคะที่ว่ามาทำงานเพื่อประเทศชาติขนาดนี้ รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีกับคนไทยนะคะแล้วก็ยินดีกับชาวบ่อมะกรูดมากๆเลยที่เรามี คนที่ ตกมาจากสวรรค์แล้วมาช่วยเราได้ขนาดนี้นะคะซึ่งตอนแรกเราไม่เข้าใจว่าที่สามีพูดให้ฟังเนี่ยเรานึกว่าคือเขารู้สึกเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเป็นความลับของทางราชการหรือไงว่าเป็นใครอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเขาก็ต้องคุ้มครองคนดีด้วยค่ะ ก็เลยไม่ได้เปิดเผยมาก ตอนนี้เพิ่งเข้าใจค่ะว่า จริงๆแล้วว่าในโลกนี้ก็ยังมีเรื่องที่ดีๆ ซึ่งเราคาดไม่ถึงนะคะ เหมือนกับว่าเขาเคยคุยกันว่าเข็มขัดมีอยู่สองเส้นคือคาดถึงกับคาดไม่ถึง ตรงนี้เราก็เลยเข้าใจ คำที่คนก็พูดกันแบบนี้ว่า มันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในบ้านของเราได้จริง ๆนะคะ ต้องขอบพระคุณท่านที่มาดูแลบ้านเมืองแบบไม่คิดชีวิตนะคะรวมทั้งครอบครัวของท่านก็ต้องเดือดร้อนไปด้วย แต่ในเรื่องต่างๆที่ท่านทำดีนะคะ ก็เกิดผลดีกับตัวท่านและประเทศชาติรวมทั้งเป็นตัวอย่างของคนในโลกนี้ด้วย ต้องขอกล่าวคำสดุดีค่ะว่าท่านเป็นคนที่เสียสละแล้วก็ เป็นคนที่แบบ ยึดมั่นใน ความรักจากในหลวงนะคะแล้วก็ นำความดีจากที่ท่านยึดตรงนี้ค่ะมาเผยแพร่ให้คนทั้งโลกเนี่ยทราบทำให้คนทั้งโลกเนี่ยเกิดศรัทธาแล้วก็สามารถไปปฏิบัติตามนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะแล้วก็ทางบางเสาธงเนี่ยจะนำสิ่งดีๆอย่างนี้นะคะไปปฏิบัติค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ให้ฟังจากหัวหน้าสวัสดิการครับหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการครับท่านครับ
ครับก็ในส่วนของ ในส่วนของบ่อมะกรูดนะครับบ่อมะกรูดนะครับก็ ส่วนหนึ่งนะครับก็ได้ดูจากเว็บไซต์นะครับที่ท่านได้ ลงใน เว็บไซต์นะครับ ก็ได้ดูข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ก็เห็นว่า เป็นน่าจะเป็นตัวอย่างนะครับ น่าจะเป็นแนวทางในการดำเนินงานของเทศบาลนะครับ ก็ด้วยพื้นที่อาจจะไม่สภาพพื้นที่อาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่ว่าด้วย ความมุ่งมั่นนะครับ ผมคิดว่าบ้านบ่อมะกรูดแล้วก็เทศบาลตำบลบางเสาธงทั้งผู้นำที่ได้เข้ามาร่วมในวันนี้นะครับ ก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาหมู่บ้านชุมชน ให้มีความก้าวหน้าและมีความสงบสุขนะครับ ก็ได้มาเห็นถึงความสำคัญนะครับ ของบ่อมะกรูดก็ได้มา แลกเปลี่ยนและก็มารับฟังนะครับ แนวคิดหรือต่างๆข้อคิดเห็นต่างๆข้อเสนอแนะต่างๆ ก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับกับชุมชนของเรานะครับ ก็โอกาสหน้านะครับ ถ้ามีเวลามากกว่านี้นะครับ ถ้ามีกิจกรรม ทางเทศบาลนะครับ ก็จะมา ดูมาศึกษาแล้วก็มา ร่วมกันนะครับ ในการหาแนวทางในการพัฒนาร่วมกันในการเพื่อที่จะให้ชุมชนหมู่บ้านของเรานะครับ มีความสงบสุขและมีการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปนะครับ ขอบคุณบ้านบ่อมะกรูดครับผม
ให้ทางประธาน สภาชุมชนตำบลบางเสาธงครับคุณบุญชัยครับคุณบุญชัย
ครับกราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวตำบลบ่อมะกรูดนะครับซึ่งผมดีใจแทนนะครับที่ได้อาจารย์ ธรรมสันนะครับมาดูแลชุมชนซึ่งถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับผมเลยมองเห็น ดำรัสของพระองค์ท่านนะครับคำว่าปิดทองหลังพระ นี่ครับคือคนปิดทองหลังพระจริงๆซึ่ง ถ้าคนไม่ไปดูข้างหลังก็จะไม่รู้ท่านทำไม่ได้หวังประโยชน์ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนท่านหวังความสงบสุขของชุมชนชาวบ่อมะกรูดจริงๆนะครับหายากครับคนแบบนี้ก็ควรจะสรรเสริญและยกย่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับตัวแทนของ สภาตำบลเทศบาลตำบลบางเสาธงนะครับขอขอบคุณท่านครับอีกครั้งครับ
ในนามของบ้านบ่อมะกรูดครับขอขอบคุณ การนำบางเสาธงมาณโอกาสนี้นะครับคิดว่าสักวันหนึ่งท่านก็จะมาอีกหรือผมอาจจะไปเยี่ยมท่านนะครับที่บางเสาธงสมุทรปราการนะครับมาดู ไปพูดคุยกันแต่ละเรื่อง ซึ่งแต่ละเรื่องนั้นก็คือเรื่องของปัญหาของชาตินั้นนะครับรายงานสดจากบ้านบ่อมะกรูดหมู่ที่7ตำบลบ้านค้ออำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีประเทศไทยครับ